โดยตลอดทั้งคืนนะฮะกู้ภัยก็ใช้เครื่องจักรหนักนะครับเร่งรื้อถอนซากอาคารสตงถล่มต่อเนื่องเลยแล้วก็ไปเจอร่างผู้ประสบภัยติดค้างอยู่ในโซน A และโซน B นำออกมาได้เพิ่มอีก4รายนะครับท่านผู้ชมฮะ1ใน4พบเอกสารประจำตัวด้วยเป็นชาวเมียนมาส่วนอีก3คนเนี่ยยังต้องรอผลพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจอยู่ครับทำให้ตอนนี้ครับยอดผู้เสียชีวิตยังคงอยู่ที่ 23 รายสูญหาย 71 รายนะครับโดยทุกฝ่ายยังคงทำงานแข่งกับเวลาเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะมีฝนตกหนักลงมาในช่วงสงกรานต์นี้นะครับอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวตั้งแต่เมื่อคืนนะครับโดยตอนเช้าครับท่านผู้ชมฮะ ก็มีหลายหน่วยงานเข้าไปเก็บพิสูจน์หลักฐานครับสำนักงานพิสูจน์หลักฐานกระทรวงอุตสาหกรรมสถาบันนิติวิทยาศาสตร์สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมสมอ.มีเจ้าหน้าที่ DSI มีพนักงานสอบสวนสน.บางซื่อนะครับมีกรมโยธาธิการและผังเมืองก็เข้าไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม ทางพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำผู้อำนวยการกองคดีคุ้มครองผู้บริโภคในฐานะโฆษก DSI บอกว่าลงพื้นที่เข้าไปร่วมตรวจสอบพร้อมกันเลยนะครับเพื่อที่จะลดการปฏิบัติงานที่ซ้ำซ้อนแล้วก็แบ่งหน้าที่ให้ชัดเจน ได้ร่วมกันเก็บหลักฐานไม่ว่าจะเป็นปูนซีเมนต์เก็บมาทั้งหมด 48 ชิ้นจากพื้นและเสาจำนวน 4 โซนนะครับส่วนเหล็กก็เก็บหลักฐานบางส่วนซึ่งจะไม่ให้กระทบต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่หลักเจ้าหน้าที่หลักก็คือเจ้าหน้าที่ที่เก็บกู้หรือซากอยู่เนี่ยนะครับโดยพนักงานฝ่ายสอบสวนตำรวจและพิสูจน์หลักฐานตำรวจก็ได้เก็บหลักฐานไปเรียบร้อยแล้วครับ มีรายงานนะครับท่านผู้ชมฮะว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยตรวจพบสัญญาณไฟนี่แหละฮะถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่สำคัญเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยนะฮะเป็นสัญญาณไฟคาดว่าน่าจะมาจากแฟลชโทรศัพท์มือถือเจออยู่บริเวณใต้ซากในอาคารโซน B นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเห็นสัญญาณแบบนั้นก็เลยไปใช้กล้องเรดาร์เข้าไปตรวจสอบหลังจากตรวจสอบครับพบว่าเจอร่างมนุษย์อยู่ลึกลงไปประมาณ3เมตรนะฮะแต่ตอนเนี้ย นะฮะก็ยังไม่ได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ที่ทำงาน ว่าที่เจอเนี่ยโอเคละเจอแสงไฟจริงแล้วก็เจอร่างมนุษย์อยู่ตรงนั้นจริงแต่ไม่รู้ว่ายังมีชีวิตรอดอยู่หรือไม่ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบสัญญาณชีพอย่างละเอียดอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเราดูในภาพข่าวเนี่ยคือเจ้าหน้าที่พอรู้ว่าอยู่บริเวณไหนเนี่ยพยายามส่งเสียงเข้าไป แต่ปรากฏว่าไม่ได้มีเสียงตอบกลับมาก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้แสงไฟที่เห็นอยู่ด้านล่างเนี่ยมาจากโทรศัพท์มือถือแล้วมือถือมันยังไม่ดับหรืออะไรยังไงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ คือนับถึงวันนี้เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เมียนมาซึ่งทำให้ตึกสตงถล่มผ่านมาครบ2สัปดาห์พอดีเลยนะคะคุณผู้ชม
ครับ ใช
แบตมือ่ถือคนเราปกติ1วันก็เต็มที่แล้วเราก็ต้องชาร์จเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ มันก็เป็นความหวังที่จุดขึ้นมาในวันนี้แต่ท่ามกลางข้อสงสัยแล้วก็ท่ามกลางขีดจำกัดมากมายเจ้าหน้าที่ก็คงทำงานกันอยู่ค่ะ
ใช่ใช่ ครับ ครับ ยังตรวจสอบกันอยู่นะฮะแต่เบื้องต้นท่านผู้ชมฮะคือในโซนตรงนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาเจอร่างของคนที่ติดอยู่เนี่ย2ร่างนะฮะร่างแรกเนี่ยลึกลงไปแค่1เมตรแต่อีกร่างเนี่ยลึกลงไป3เมตรตอนนี้ทีมกู้ภัยเร่งเปิดปากโพรงให้กว้างขึ้นก่อนเพื่อที่จะเข้าไปถึงจุดที่ตรวจพบสัญญาณชีพโดยเร็วที่สุดนะครับท่ามกลางความระมัดระวังสูงสุดเนื่องจากโครงสร้างอาคารยังมีความไม่มั่นคงอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ